ก็ต้องกลับมาสำรวมที่ตัวเราเองเราจะต้องมีความอดทนต่อถ้อยคำที่เขาอาจจะพูดล่วงเกินเราหรือพูดจาไม่ดีกับเราเรามีหน้าที่ต้องมารักษาภาวะจิตใจของตัวเราเองตลอดจนถึงทางกายและก็ทางวาจาของเราก็ต้องมาสำรวมให้มันเป็นปกติให้มันเรียบร้อยดีแม้แต่คำสรรเสริญก็เหมือนกันบางคนก็แกล้งสรรเสริญเราหรือสรรเสริญเราไปในทางที่มันเวอร์วังอลังการไปก็ต้องมีความอดทนเหมือนกันถ้าอดทนไม่ได้มันก็จะฟุ้งไงเราไปยินดีตามคำสรรเสริญของผู้อื่นที่เขาเยินยอเราการสรรเสริญเรามันเกินไปอย่างเงี้ยก็ทำให้เสียทำให้ผิดได้เวลาที่เขาอาจจะนินทาเรามันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยเกิดความคับแค้นเกิดความขึงเครียดทำให้จิตใจนี้ตกต่ำเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยเราเองอาจจะได้สรรเสริญบ้างได้นินทาบ้างจิตใจก็ขึ้นบ้างลงบ้างในแต่ละวันเป็นไปตามอารมณ์เป็นไปตามวาจาที่คนอื่นพูดด้วยอำนาจของตัณหาอุปทานเพราะอะไรเพราะไม่มีขันติไม่มีความอดทนถ้าเรามีขันติมีความอดทนมันจะรักษาจิตใจรักษากายรักษาวาจาของตนได้เพื่อให้จิตใจเนี่ยเป็นปกติดีงามใครจะนินทาก็ไม่ออกไปรับไม่ขึงเครียดไม่โกรธแค้นไม่เจ็บใจหรือใครจะสรรเสริญก็ไม่ออกไปรับไม่ทะเยอทะยานไม่หลงตัวเองก็พิจารณาดูให้รู้ตามความเป็นจริงเขาติถูกเราผิดก็ควรจะรู้จักขอบคุณเขารู้จักขอบคุณผู้ที่ตำหนิติเตียนเราเพื่อให้เราเนี่ยได้มองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองถ้าเราผิดจริงนะเขาติถูกแล้วเหมือนพ่อแม่เราเตือนเราสามีเราเตือนเราภรรยาเตือนเราอย่างเงี้ยเราเองอาจจะผิดเราก็แก้ไขมันถูกต้องแต่ถ้าเขาติเราไม่ถูกหรือนินทาเราไม่ถูกถ้าเราไม่อยากแจกแจงไปว่าไอ้นี่ไม่มีในเราแบบนี้เราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องแจกแจงไปก็ไม่รับในสิ่งที่เขาตำหนิติเตียนเราเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาเพราะเราไม่ได้ทำอยู่แล้วเขาจะนินทาอะไรก็เรื่องของเขาขณะเดียวกันถ้าเขาสรรเสริญเราเกินไปก็รู้ว่าเกินไปเราก็ไม่จำเป็นต้องรับถ้าเขาสรรเสริญพอดีถูกต้องแม้ว่าเราเองจะรับก็รับมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวเองที่เราทำดีแล้วเราจะได้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่รับเอามาว่าเราพอดีแล้วเราไม่ต้องทำอะไรอีกอย่างเงี้ยเราดีแล้วเราต้องพัฒนาตัวเองอย่าไปเพลินอยู่กับคำสรรเสริญของเขาโดยที่ไม่พัฒนาตัวเองไม่ทำอะไรที่มันดีขึ้นไปกว่านี้ถ้ามันทำดีกว่านั้นได้เราก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ว่าเขาชมเราเราดีแล้วเราก็อยู่แค่นั้นอย่างเงี้ยไม่คิดที่จะปรับปรุงแก้ไขมันดีขึ้นกว่านั้นแต่ละวันเราเองก็จะได้ยินเสียงสรรเสริญคำชื่นชมก็ให้ถือว่าเป็นกำลังใจที่เราเองจะทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ทำให้เกิดการดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นเพราะความดีของตัวเองเราจะต้องเอามาเป็นกำลังใจที่คนอื่นชื่นชมเราแล้วเราก็ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ว่าคนอื่นชื่นชมเราโอ้เราเกิดมีตัวตนมากขึ้นแล้วเราเองก็ไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นคิดว่าตัวเองดีดูหมิ่นผู้อื่นอย่างเงี้ยว่าเราดีกว่าเขาอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าหลงตัวเองเสียงนินทาอย่างเงี้ยก็นำมาเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจสำหรับที่จะได้มาพินิจพิจารณาตัวเราเองเมื่อถูกเขานินทา ลองน้อมมาพิจารณาดูอย่าเพิ่งไปโกรธเขาลองมาพิจารณาตัวเองดูซิว่าเขานินทาเราเนี่ยเราเป็นคนหน้านินทาขนาดนั้นเราทำอะไรผิดถ้าเขานินทาถูกเราก็ยอมรับคำติของเขาก็ดีแล้วเราเองจะได้ปรับปรุงแก้ไขการติของเขาก็เป็นคุณกับตัวเรานะมันไม่ได้เป็นโทษอย่างเดียวไอ้ส่วนคนนินทาเราเป็นโทษเราเองพิจารณาในคำติของเขาอะถ้าเราผิดจริงเราเองก็จะได้แก้ไขมันก็เป็นคุณกับเรานะเราก็กลับตัวกลับใจได้แต่ถ้าเขาติไม่ถูกเราก็ไม่ต้องไปรับไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาอันไหนมันดีอยู่แล้วเราก็นิ่งเสียเรารู้ตัวเราเองสภาวะแบบเนี้ยเราถึงจะมีขันติเรามีความอดทนเรารับได้เราไม่ไปทะเลาะกับใคร